สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ ประจำวันพุธที่ แปด นะครับ ก็สำหรับนิเคอิเมื่อเช้าก็เจาะ เจ็ดหก นะครับ ห้า รอบที่ผ่านมาเจาะไป สี่ รอบเนาะก็รุ้นกันต่อรอบบ่ายนี้ครับ ก็อย่างที่กล่าวไปเมื่อเช้านะครับ ก็พรุ่งนี้เป็นวันเกิดผมครับ ซึ่งผมจะเดินทางไปทำบุญ ที่บริจาคโลงศพแล้วก็ผ้าห่อศพนะครับ แล้วก็มีเลี้ยงอาหารเด็กนะครับ ท่านใดสนใจก็ย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อเช้าได้นะครับมีเลขที่บัญชีแล้วก็โอนเสร็จก็แจ้งในไลน์ผมได้ครับ แอดไลน์ผมได้นะครับอ่าบ่ายนี้ผมทำตัวเปิดที่บวกครับ ห้าเจ็ดศูนย์ห้าสี่ ครับ ห้าเจ็ดศูนย์ห้าสี่ นะครับ ตอนนี้คิดได้สองอย่างที่ผมอ่าเลขเหลือก่อนครับ เลขเหลือ สามแปดแปดสาม นะ สามแปดแปดสาม เด่นที่ผมจับได้บ่ายสองวันที่ผ่านมา เด่นที่ผมจับได้บ่ายสองวันที่ผ่านมานะครับ วันนี้ตัวนึงได้เก้าครับ ตัวนึงได้เก้า ซึ่งผมส่วนมากผมจะเป็นคนชอบจับหลักหน่วยบนล่างเป็นหลักนะครับ โอกาสเก้ามาเป็นไม่ได้ แต่ เผอิญครับ ย้อนกลับไปดูแล้วบ่ายเดินดีมากคือหนึ่งกับแปด แปด หนึ่ง สาม แปด แปด สาม หนึ่ง ถ้าใครสังเกตดูครับ วันจันทร์ เจ็ด เจ็ด แปด สาม หนึ่ง วันอังคาร เก้า หก หนึ่ง สาม แปด คงที่เขาหนึ่ง สาม แปด นะ หนึ่ง สาม แปด แปด สาม หนึ่ง คงที่มากเลยนะครับ และผมย้อนกลับไปดูเมื่อวานช่วงเช้า ห้า หก เช้า ห้า หก เช้า บ่ายเขาตามแปดล่าง ซึ่งมันจะตรงกับที่ผมชอบก็คือแปดล่าง แล้วก็หนึ่ง แปดล่างสี่อ่าเด่นสุดที่ผมจำได้ผมชอบเลยตอนนี้เอ็นเอียงไปทางแปดครับนะครับ ชอบแปดวิ่งบนรุ่นล่างแปดนะครับเนาะถ้ามาความน่าจะเป็นอื่นขออภัยแล้วกันครับสามคู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะเป็น หนึ่ง สี่ เก้า แปดครับ หนึ่ง สี่ เก้า แปด ผมก็ยังไม่ทิ้งเก้าที่ผมได้มาผมก็มัดรวมไว้นี่เลย แล้วก็สาม สี่ หนึ่ง แปด นะครับ สาม สี่ หนึ่ง แปด แล้วก็หก สี่ ใครอยากได้คู่หก สี่เขาจะคู่กับสี่ แปดแต่ผมดึงมาอย่างตัวผมดึงหก สี่ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ เก้า สี่ครับอ่าเก้า สี่นะ โอเคครับร้อยมาศูนย์ครับร้อยมาศูนย์ เนาะ ร้อยมาศูนย์ใครอยากได้คู่ของที่ผมวางที่ผมโดดๆไว้ตัวหก สี่กับเก้า สี่ลองดูครับเผื่อท่านไม่ชอบที่ผมจับตัวเน้นเอาง่ายๆที่เน้นผมก็คือพยายามจับหนึ่ง แปด หนึ่ง สาม แปด แปด สาม หนึ่งอ่ะมันจะตรงกับสาม สี่ หนึ่ง แปดเพราะมันมาครบเหมือนตอนบ่ายของสองวันที่ผ่านมาครับคือสาม หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง สามนะครับ <laughs> หรือไม่ใช่มาหนึ่ง สาม แปดแล้วใครชอบวินก็ลองไปวินดูนะครับหนึ่ง สาม แปด แปด สาม หนึ่งลองไปวินดูก็ได้เพราะชอบเล่นน้อยตัว แล้วถ้าชอบบนล่างก็วินเสร็จไปจับคู่ตามตารางครับเนาะบ่ายนี้เอาศูนย์ไปมัดเพื่อเล่นสามตัวครับ อยากแตกตรงเล่นสามกับหกกับครับโชคดีครับ